อ้าวสอนมาแล้วได้มาแล้วเยอะเยอะ ของ ของดีราคาถูกมาตรฐานอย นี่ เปสปะเยอะแยะครับ นี่ดูสิ เยอะแยะ อันนี้คุ้นๆนะนี่ อ๋อดูดีเยอะ โอเค เห็นแค่นี้ก็ รู้ละ เยอะจัด สามร้อย อ่า
ของเด็กแต่
เอาอะไรเอาอะไร
ส่วนเหตุการณ์
อะไรเอาอะไรเลือกเอา
ที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยอาวุธครบนะอาวุธ
อืมเอาอะไรเอาอะไรเลือกเอาเลือกเอา
รีบกระเด็นกลับไปช่วย
นี่สั่งมาให้นะ
หลายจุดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำเขาส่ง